นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบ
หลายสิบปีแล้วสินะที่พระองค์
ออกผล
เคยเสด็จมาที่นี่
ให้เราทุกๆคน
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา
พ่อพ่อขอเงินหน่อยสิ เงินที่จะเอาไปทำรายงาน
เท่าไหร่ล่ะ
หนึ่งร้อยบาทพ่อ
เงินตั้งร้อย เอาไปทำอะไรละมากมายลูก
แม่ไม่รู้อะไร ทำรายงานต้องใช้เงิน พูดไปแม่ก็ไม่รู้หรอก
เอาเอาเอานี่ ตั้งใจเรียนนะลูก
ครับครับผมไปละ
ครับ
เฮ้ยเยเราอยู่นี่
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 나는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해.
อ่ะนี่เราสองคนน่ะเดี๋ยวต้องไป พบครูที่ห้องเลยนะตามมาเรามีเรื่องต้องคุย
เฮ้ยยีคิดอะไรวะ คิดที่เราทำผิดไป เราโกหกพ่อ พ่อรู้พ่อคงเสียใจ ที่หนีไปเล่นเกม โอ้ยนึกว่าอะไรคิดมากนะวันหลังไปอีกก็เปล่าป่ะ
เฮ้ย ยีเล้งมาเล่นบอลกันเถอะ
โอ้ไม่เล่นอะเล่นเกมสนุกไปเยอะ ป่ะไปกัน เฮ้ย เล่นด้วย เฮ้ย เล่นด้วย
อ่าวันนี้นะคะนักเรียนก็เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของพระราชกรณียกิจของในหลวงละนะและทีนี้ข้อสำคัญคือในหลวงท่านเคยเสด็จมาที่หมู่บ้านของเรา เพราะฉะนั้นน่ะตอนนี้ก็ใกล้จะถึงวันเฉลิมพระชนมพรรษาแล้วนะคะครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยเขียนเรียงความเกี่ยวกับในหลวงของเรานะคะอ่าและก็พ่อของเรานะคะพ่อของตัวเองนั่นนะคะอ่าเป็นการบ้านมาส่งนะคะอ่าวันนี้หมดชั่วโมงละ
นักเรียนกราบ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ
พ่อ ปีนี้ข้าวกล้าในนาของเราเป็นยังไงบ้างล่ะ
คงจะดีละแม่เพราะมีอ่างเก็บน้ำมีน้ำใช้ตลอดปี
อ่างเก็บน้ำที่พ่อหลวงสร้างให้เราใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
พ่อปีนี้ยีมันจะจบป หก แล้ว แล้วเราจะทำยังไงกันดีอะ
ฉันก็อยากให้มันได้เรียนดีๆได้เรียนสูงๆได้ทำงานดีๆแล้ว
พ่อก็ต้องทำงานหนักหาเงินให้มันเรียนอีกหลายปีสินะ
ไม่เป็นไรแม่ นี่พ่อว่าจะซื้อทีวีสักเครื่องนะสงสารที่ลูกต้องไปดูที่บ้านคนอื่นนะ ถ้ายีมันรู้มันคงดีใจนะ
แล้วเงินที่พ่อจะเอาไปหาหมอล่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หายแล้วพ่อ
พ่อครับ ผมรักพ่อ ผมขอโทษที่ทำตัวไม่ดี
ไม่เป็นไรลูกพ่อก็รักลูก ตั้งใจเรียนนะต่อจากนี้นะลูก
เรียงความเรื่องต้นไม้ของพ่อ พ่อของผมเป็นชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ร่ำรวย แต่ทำงานหาเลี้ยงลูกอย่างยากลำบาก แต่พ่อก็ไม่เคยบ่น สิ่งที่พ่อทำ พ่อบอกว่าเพราะพ่อรักครอบครัว อยากให้ทุกคนมีความสุข พ่อทำมาที่นี่มาสร้างอ่างเก็บน้ำให้กับหมู่บ้านเรา พวกเรามีน้ำ มีป่าไม้ เพราะพระองค์ท่าน และผมอยากจะบอกกับพ่อว่า พ่อครับ ผมรักพ่อมากที่สุดครับ และผมสัญญาว่าผมจะเป็นเด็กดี ผมจะทำตามพ่อ จะรักต้นไม้ทุกต้นเหมือนกับที่พ่อรักครับ
สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป จากหัวใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ ยังงดงาม